ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ วันนี้ไม่มี รายงานราคาผักนะครับ มาดูราคาของผักย้อนหลังกันดีกว่านะครับ วันนี้ เป็นคิวของผักชีนะครับ เก็บข้อมูลย้อนหลังมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันนะครับ ล่าสุดก็เป็นของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ของเมื่อวานนี้นะครับ โดยเอาข้อมูลนี้มาจากตลาดศรีเมืองนะครับ เป็นอ้างอิงนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นพืช ที่ ราคาร้อนแรงมาทีเดียวนะครับสำหรับตัวของผักชีนะครับ ราคาต่ำสุดเนี่ยเคยไปอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาทนะครับ ส่วนราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ของเดือนนี้นี่เองครับ ไม่ต้นต้นเดือนนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาปัจจุบันเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ลดลงมาอยู่ที่เพียงแค่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทนะครับ สังเกตนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับราคาของผักชีนะครับ ผักชีนี่ตั้งแต่เดือน กลางเดือนกลางปีขึ้นมาเนี่ยครับ ราคาเนี่ยขึ้น อยู่ในราคา สูงมาตลอดนะครับ หลักร้อยกว่าบาทตลอดนะครับ มีย่อมาประมาณสัก แปดสิบ บาทไม่กี่วันเลยแต่ก็ขึ้นไปอยู่ในหลักร้อยกว่าตลอดนะครับ สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผักชีเนี่ยหลักๆก็คือสาเหตุที่ผักชีเนี่ยมันจะมีราคาสูงในช่วงหน้าฝนนะครับ เนื่องจากก็คือ ผักชีเนี่ยเป็นพืชที่มันอวบน้ำ แล้วก็เวลาโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยมันทำให้ต้นช้ำ ยิ่งถ้าฝนตกช่วงสายๆเนี่ยหรือว่าตกตอนกลางวันเนี่ยหลังจากฝนตกเสร็จแล้วเนี่ยแดดจะออกเนี่ยผักชีเนี่ยมันจะเน่าเน่าง่ายเสียหายง่ายนะครับ เป็นราอะไรเงี้ย จึงส่วนมากเนี่ยช่วง เวลาหน้าฤดูฝนเนี่ยครับ ผักชีเนี่ยจะมีราคาแพงครับ สังเกตเนี่ยดูจากราคาของของดูจากราคาในกราฟนะครับ หลังจากเดือนปีที่แล้วครับ หลังจากเดือนตุลามาเนี่ยราคาขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท พอตุลาพฤศจิกามกราอะไรเงี้ยราคามันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่แนวโซนนี้ครับ ยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยครับโซนนี้ แล้วมันจะมาพีคอีกรอบนึงก็ตรงเป็นช่วง หน้าฝนนะครับ ก็ช่วงนี้คือใครที่ จะคิด ปลูกผักชีเนี่ยก็ต้องลองดู ราคาลองดูฤดูกาลลองดูอะไรหน่อยนะครับลองจับจังหวะดีๆนะครับ ที่เราเอากราฟมาให้ดูนี่มันไม่ได้มาฟันธงนะครับจะขึ้นจะลงก็ตอบไม่ได้เพียงแต่ว่าเอาราคาเหล่านี้มาดูพฤติกรรมของราคาทุกอย่างมันเป็นกลไกตลาดนะครับ เคยบอกว่าอยู่แล้วครับราคาสูงๆเนี่ยมันก็ต้องลงนะครับ ราคาต่ำๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นนะครับเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลามาดูข้อมูลเหล่านี้ก็กดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรเราจะแจ้งให้ทราบขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ